ในโลกที่ไร้พรมแดน ในกระแสของการเร่งรัดพัฒนา การศึกษาเปรียบเสมือนบันไดที่จะสร้างโอกาสให้กับทุกคน เพียงแต่ไม่ว่ายุคสมัยใด โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาก็ยังคงไม่เท่าเทียมกัน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเชื่อว่าการศึกษาจะเป็นพื้นฐานให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ถ้าเรามีการศึกษา เราก็จะสามารถพึ่งพาตนเองและเป็นหลักให้กับครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นเมื่อทรงพบครอบครัวใดที่มีลูกอยู่ในวัยเรียน แต่ว่าขาดทุนทรัพย์ บางคน พ่อแม่ ตายบางคนแม่เจ็บ หนัก แล้วก็ห่วงลูก ท่านก็รับสั่งว่าไม่ต้องห่วง จะทรงดูแลลูกเอง ก็จะพระราชทานความช่วยเหลือ โดยทรงรับเป็นนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์
ทรงมีพระราชดำรัสว่าถ้าเราไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเราไม่ใช่แค่ ไปนำความรู้กลับมาแต่เราต้องไปเรียนรู้จากเขาแล้วเราก็นำสิ่งที่ดีของเราไปเผยแพร่ให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่าเมืองไทยเรามีสิ่งดีๆอะไรบ้างครับที่จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศชาติ
ไม่ได้ทรงหวังอะไรเลย ไม่ต้องมีตอบแทนอะไรพระองค์ท่านทรงหวังแต่เพียงให้เขาพึ่งตนเองได้ช่วยเหลือครอบครัวได้เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป